โรมาโน่คอนเฟิร์มอาจูตกลงพร้อมซบ Liverpool ถาวรในอนาคตอันใกล้นี้ พร้อมล่าถ้วยหูใบใหญ่ ห้า ข้อจากสนามซ้อมก่อน Liverpool ปะทะกับทางนาโปลี โค้ชที่ดีฟุตบอลที่ดีครอบพูดถึงสปาเรติและก็นาโปลีนะ แค่เสมอไม่เอาสปาเรติโบนาโปลีหวังโค่น Liverpool เต็มที่ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier one ออกมายืนยันผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวนะว่าสโมสร Liverpool ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับทางอาจูเมโรในขณะที่นักเตะก็ยินดีที่จะบรรลุข้อตกลงด้วยเช่นเดียวกันซึ่งแข้งบราซิเลียนย้ายจากทางจูเวนตุสมายังทีมแอนฟิลด์ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลในสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้และมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมที่เสมอกับทางเอเวอร์ตันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สำหรับสัญญายืมตัวของอาตูนั้นมีออปชั่นซื้อขาดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโร ซึ่งทางโรมาโน่เองได้แจ้งข่าวดีว่าทาง Liverpool นั้นพร้อมที่จะเจรจาเพื่อตกลงใช้ออปชั่นดังกล่าวกับทางจูเวนตุสมาแล้ว ซึ่ง Liverpool จะใช้ออปชั่นซื้อขาดของอาตูในราคาอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโร ซึ่งไม่ได้เป็นการบังคับใช้ แอล เอฟ ซี ได้ทำการเจรจากับทางจูเวนตุสถึงความเป็นไปได้ในการจ่ายเงินดังกล่าวภายในระยะเวลา สอง ปีส่วนอาตูได้บรรลุข้อตกลงในการย้ายทีมถาวรแล้ว ซึ่งสัญญาการย้ายทีมจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ หาก Liverpool ตัดสินใจใช้ออปชั่นดังกล่าว โรมาโน่ได้กล่าวระบุปิดท้าย Liverpool ฐานะรองแชมป์เก่าเตรียมลงเล่นในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกที่บุกไปเยือนนาโปลีในวันพุธที่ เจ็ด กันยายนนี้ แต่จากผลงานในพรีเมียร์ลีกที่ออกจากกระท่อนกระแท่น ประกอบกับการมีปัญหานักเตะผลักดันล้มเจ็บอย่างไม่ขาดสาย จึงน่าสนใจนะว่าซีซั่นนี้ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์จะไปได้สวยเหมือนซีซั่นที่ผ่านมาหรือไม่ เนื่องจากหงส์แดงได้ลุ้นคว้าแชมป์ถึง สี่ รายการ และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดจากการซ้อมของเบรดแมคชีน ก่อนจะบุกไปหวดกับสโมสรดังของเซเรียอา เริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนครับกัน เจโก้ comeback นะ ในที่สุดแล้วกองกลางสเปนิชก็กลับมาลงซ้อมได้แล้วหลังบาดเจ็บไปนานร่วมเดือน และส่งผลให้เกมโดยรวมของ Liverpool แกว่งไปแกว่งมาอย่างเห็นได้ชัด เป็นที่ยืนยันนะว่าขุนอดีตขุนพลทีมบาร์ซ่าและก็บาเยิร์นมิวนิกลงซ้อมได้แบบเต็มสูบหลังเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ตั้งแต่เกมเปิดซีซั่นที่ผ่านมาทีมบุกไปเสมอกับทางฟูลแลม สองต่อสอง วันที่ หก สิงหาคม และพร้อมลงสนามแน่นอนสุดท้ายแต่ว่าครอปนี่จะส่งจอมทัพมาเสด็จเปรนี้ลงเล่นเป็นตัวจริงที่สนามจิเอโกอาร์มันโชมาราโดน่าฟัดกับทีมของกุซือบรูซาโนสปาเรติเลยหรือไม่ แต่จากการปัดจากจอร์แดนฮันเดอร์สันกับทางฟาบิโอคาร์วันโชเพิ่มไปอีกนั้นจะมีความเป็นไปได้สูงที่ทางจิโก้จะลงเล่นเป็นตัวจริงทันทีหลังจากหายเดี้ยงในครั้งนี้นอกจากนี้เดอะมิเรอร์ยังเชื่อได้ว่าเจมส์มิลเนอร์จะมีชื่อติดโผสิบเอ็ดคนแรกของทีมในเกมวันพุธนี้เช่นเดียวกัน ต่อมาข้อที่สอง อาตูประเดิมสนาม โดยหากเคนโดกัปตันทีม Liverpool ไม่ล้มเจ็บเพิ่มอีกหนึ่งราย บางทีครับอาจจะไม่มีมิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาเสริมทัพเพิ่มก่อนจะปิดตลาดก็เป็นได้ หลังถูกลือกันว่าดาวดังหลายราย ปรากฏว่าหงแดงตัดสินใจคว้าดาวเตะส่วนเกินของจูเวนตุสมาร่วมทัพแบบยืมตัว และก็ถูกแฟนบอลโวยแหลกเนื่องจากไม่ได้ใช้ชื่อของพวกเขามองว่าจะย้ายมาช่วยทีมให้ทีมมีแผนการที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ ขณะเดียวกันมันฟ้องว่าอยู่ทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ได้สัญญาแบบตื่นตระหนก เนื่องจากพวกเขาไม่เหลือตัวเลือกอีกแล้ว กับการจ่ายตลาดในช่วงวินาทีสุดท้าย เจมไรก็ตามเชื่อว่าอาตูนั้นจะได้สัมผัสกับเกมบู๊กับทางนาโปลีเนื่องจากเขาหากินอยู่ในลีกอิตาลีอยู่แล้ว จึงน่าจะมีความคุ้นเคยกับคู่ต่อกรรายนี้มากกว่าขุนพลหงแดงทุกชีวิต หากแต่อาจได้ลงสนามเป็นตัวสำรองมากกว่าในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สาม แปดรายไม่โผล่ในสนามซ้อมเลยนะ จากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ Liverpool มีนักเตะล้มเจ็บรวมแล้วแปดราย เนื่องจากพวกเขาไม่ได้ลงซ้อมกับทีม และก็พลาดเกมบู๊กับทางนาโปลีอย่างแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งจำนวนนี้ประกอบไปด้วยแฮนเดอร์สัน ซึ่งไม่ได้ลงเล่นในเกมบุกไปเจ้ากับทางเอเวอร์ตัน รวมถึงคาร์บันโจ ซึ่งเดี่ยงเพิ่มเป็นรายสุดท้ายล่าสุดนะฮะ จากเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ สำหรับนักเตะที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว และก็ยังลงสนามไม่ได้ประกอบไปด้วยอเล็กออกเล็กเชอร์เมเรนกับทางนาบีเกตาซึ่งคู่นี้ถูกครับหั่นออกจากโพโผในการส่งชื่อลงเตะถ้วยแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มไปแล้ว ขณะเดียวกันเคอร์ติสโจนก็ยังกลับมาซ้อมไม่ได้เช่นเดียวกันกับทางอิบราฮิมาโกนาเต้ เควินเคเรเฮอร์ และก็คาวินแรมซี่ ซึ่งแปดรายนี้จะไม่มีเอี่ยวในเกมบุกกับทางนาโปลีอย่างไรก็ตามหากจะเลือกมองในแง่บวก อย่างน้อย Liverpool ก็ได้สองกำลังสำคัญ ทั้งโชเอลมาติฟ กับจิโก้โชตาหายเจ็บกลับลงเล่นได้แล้ว หลังทั้งคู่ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามเป็นตัวสำรอง ในเกมบุกไปดวลกับทางทอฟฟี่สีน้ำเงิน ต่อมาข้อที่สี่ขุนพลหงแดง ยี่สิบเอ็ด ชีวิต บุกเมืองพิซซ่านะ โดยหลังเสร็จสิ้นการซ้อมโดยเล็งเห็นได้ชัดเจนนะว่านักเตะคนไหน พร้อมหรือไม่พร้อมอย่างไร ที่สุดแล้ว Liverpool ก็หอบนักเตะบินไปที่อิตาลีรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนดังต่อไปนี้ เริ่มจากผู้รักษาประตูก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์ อาเดรียน ฮาวิเดวิช กองหลังก็จะมีเฟอร์จิลฟันได โจโกเมส โจเอลมาติฟ นัทฟิลิป เทนอลิสเดอร์อาโน แอนดี้บราบสัน และคอสตัสซิมิกัส ส่วนกองกลางก็จะเป็นฟาบินโญ จิเอโก อาจู ฮาวิเอเรียช เจมิเนอร์ และก็สเตฟานไบเซติก ส่วนกองหน้าก็จะเป็นโมซาลา ดาวินนูเยส ดิโกโชตา ลุยดิอาส และก็โรเบโตฟิโน ต่อมาข้อสุดท้าย ข้อที่ห้า ส่องฟอร์มนาโปลีน่ากลัวไม่หยอกเลยนะ จากตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นั้นนาโปลีมีการถ่ายเททีมมากพอสมควร ทั้งนักเตะขาเข้าและขาออก แต่สุดท้ายแล้วพวกเขายังมีวิกเตอร์โอซิมเฮมกองหน้าทีมชาติไนจีเรียอยู่ที่สโมสร พร้อมทั้งกับยืนยันนะว่าไม่ได้ติดต่อคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดศูนย์หน้าทีมแมนยูอย่างที่สื่อสโมสรโมเมแต่อย่างใด สำหรับผลงานการลงเล่นในเกมเซเรียอา ห้า นัดที่ผ่านมาต้องบอกว่าทีมของสปาเลตติออกสตาร์ทอย่างน่าจับตามองเนื่องจากพวกเขายังไม่แพ้ใครและก็รั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงโดยมีแต้มตามหลังอตาลันต้าสองแต้มยิ่งไปกว่านั้นก่อนหน้าเปิดบ้านต้อนรับ Liverpool วันพุธนี้นาโปลีก็โชว์ฟอร์มสวยด้วยการบุกไปสยบลาซิโอสองต่อหนึ่งเก็บได้สิบเอ็ดแต้มจากผลงานชนะสามเสมอสองแถมสอยตาข่ายได้มากถึงสิบสองประตูมากที่สุดในเซเรียอาเพิ่มเติมกันอีกด้วยฉะนั้นแล้วจึงบอกได้เลยนะว่าหงแดงจะต้องระเบิดฟอร์มดีที่สุดออกมาให้จงได้ไม่เช่นนั้นพวกเขาอาจจะปีกหักเป็นการประเดิมในเกมแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ก็เป็นได้นะ เจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ Liverpool ยกย่องลูเซียโน สปาเลตติพร้อมชื่นชมนาโปลีนะว่าทีมที่เล่นฟุตบอลที่ดีมีสไตล์ที่เข้มข้นในครั้งนี้ Liverpool มีโปรแกรมไปเยือนนาโปลีในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกของกลุ่ม เอ ค่ำคืนวันนี้ซึ่งคล็อปจะได้ดวลฝีมือกับทางสปาเลตติหนึ่งในโค้ชที่เขาให้ความเคารพมากคนหนึ่งเลยซึ่งกับมิสเตอร์สปาเลตตินั้นผมเคยคุมทีมเจอกับเขาด้วยเมื่อหลายปีก่อนตอนที่เขาอยู่ที่เชนิสเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กทีมในรัสเซียเขาเป็นยอดคนอย่างแท้จริงในเกมฟุตบอลทำงานไปทั่วโลกประสบความสำเร็จมากมายคุณจะเห็นตราประทับของเขาในทีมมันชัดเจนเสมอว่าใครเป็นโค้ชผมให้ความเคารพในเรื่องนี้เป็นอย่างมากรอคอยที่จะเจอกับเขากับนาโปลีพวกเขาดีมากเลยนะผมไม่ชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมคิดว่าไม่นานมานี้สถานการณ์ของนาโปลีจะประมาทนิดหน่อยตอนที่นักเตะจะย้ายกันออกไปด้วยเหตุผลต่างๆมากมายและทุกอย่างก็นิ่งอีกครั้งผมมีความสุขกับผู้คนที่นี่แต่นักเตะคนหนึ่งที่อยู่กับทีมเสมอก็คือเซเลนสกี้และคุณสามารถสร้างโดยมีเขาเป็นแกนกลางได้อีกครั้งมันเป็นโครงการที่น่าสนใจเป็นอย่างมากผมต้องบอกอย่างนั้นเลยนะฟุตบอลที่ดีสไตล์ที่เข้มข้นวิธีการที่แตกต่างซึ่งดีจริงๆผมต้องบอกอย่างนั้นสปาเลตติเป็นโค้ชที่ดีดังนั้นไม่มีใครเซอร์ไพรส์และชัดเจนว่าค่อนข้างจะผ่อนคลายกับเรื่องราวต่างๆมากมายที่อาจจะตื่นเต้นรอบตัวดังนั้นมันน่าจะลงตัวมากต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงในครั้งนี้ ลูซาโน สปาเลตติเฮดโค้ชนาโปลีเผยนะว่าตนคาดหวังถึงชัยชนะสำหรับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดแรกที่ทัพอาซูรามีโปรแกรมเปิดรังสตาดิโอชิเอโกอามาดันโดมาราโดน่าโดยกับทาง Liverpool ยอดทีมจากอังกฤษในวันพุธนี้ถึงแม้ชื่อชั้นนาโปลีเป็นรอง Liverpool พอสมควรแต่สปาเลตติไม่เคยหวังผลเสมอหลังจากที่นาโปลีเพิ่งโชว์ฟอร์มแจ่มบุกไปเชือดลาซิโอสองต่อหนึ่งในเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยถ้าเราตั้งใจเล่นเพื่อผลการแข่งขันแบบนั้นมันก็เท่ากับว่าเป็นการจัดกัดฟอร์มการเล่นของเราจากเกมล่าสุดซึ่งยอดขุนซือชาวอิตาเลียนวัยสามปีรายนี้ได้กล่าวหลังถูกถามว่าพอใจกับผลเสมอในการเจอกับทาง Liverpool หรือไม่เรารู้ว่าลาซิโอเต็มไปด้วยนักเตะชั้นยอดแต่เราก็บุกกรุงโรมด้วยความตั้งใจที่จะชนะถึงแม้เรานั้นรู้ดีว่ามันไม่ใช่เกมที่ง่ายก็ตามที เราได้กลับมาเล่นแชมเปี้ยนลีกกันอีกครั้ง และกำลังจะได้เจอกับหนึ่งในสุดยอดทีมทัวร์นาเมนต์ แต่เราก็ต้องการโชว์ฟอร์มให้ได้ตามมาตรฐานของเราเช่นเดียวกัน เราไม่ต้องการจะลงไปเล่นในสนาม เพื่อได้รับคำสรรเสริญเยินยอ เราต้องการชัยชนะเหมือนตอนที่เราทำประตูที่สองได้ในเกมกับทางลาซิโอในครั้งนี้นั่นเองครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เรามาฟังกันทุกๆคนครับ